เอกชัยฟาร์มหนูพี่น้อง เอกชัยฟาร์มหนูครับ มื้อนี้มากินหนูอยู่นานะครับเนาะ วิธีถอนขนพี่น้อง มาบอกแนะนำวิธีถอนขนหนูนะครับ อาจจะเก่า แต่ว่าใหม่สำหรับผู้เบิ่งใหม่นะครับ นี่ครับ เอกชัยฟาร์มหนูนะครับ นี่ครับ บุรีรัมย์ ท็อปเอกชัยบุรีรัมย์ฟาร์มหนูนะครับ นี่พี่น้อง ครบวงจรนะครับเนาะ สิมีปลา มีหนูนะครับเนาะ ปลาพี่น้องเอ้ย ซ้ำสิกินครับ บรรยากาศอีสานบ้านเฮาครับ บรรยากาศนั่งเล่นสบายๆนะครับ ติดทุ่งนานะครับ ติดทุ่งนาพี่น้อง บรรยากาศดีแฮง พู้นครับ บรรยากาศดีนะครับนะ อยู่ไฮ่อยู่นาพี่น้องบ้านเฮาซุมื้อนี่ ขยับไป เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับเนาะ อยากมาอยู่บ้าน อยากมีอาชีพ นี่ครับ ลองมาเบิ่ง ท็อปเอกชัย บุรีรัมย์ฟาร์มหนูนะครับ นี่ครับ อาจจะบ่เป๊ะนะครับ ชื่อเพิ่น มาเบิ่งวิธีถอนขนหนูนะพี่น้อง ถอนขนหนูนี่ง่ายเลยนะครับเนาะ จากฟาร์มมาเลยนะครับ กินกันสดๆ ใหม่ๆ กันเลยมื้อนี้ นี่ครับ วิธีถอนขนหนูแบบง่ายๆ เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ต้มใส่หยังครับ ต้มน้ำใส่หยัง ต้มน้ำหยัง
ขี้ผึ้งครับ
ขี้ผึ้งครับ ขี้ผึ้ง เอาหนูที่เราไร้ซึ่งวิญญาณแล้วนะครับเนาะ ก็เอาลงไปนะครับเนาะ แช่นะครับ นี่ครับ อยู่บ้านเฮา อยู่ไฮ่อยู่นาพี่น้อง ก็เป็นวิธีการกินนะครับ วิธีการกินเด้อพี่น้องเด้อ บ่ดราม่ากันนะครับ วิธีอีสานเฮา นี่ครับ อาจารย์ท็อป อยู่กับอาจารย์ท็อปครับ ผู้จัดการครับ ผู้จัดการ นี่ครับ นี่ครับ ยังสะดุ้งนิดนึงนะครับ กำลังจะมาสดอีหลี แช่แล้วเราก็แช่น้ำขี้ผึ้ง ขี้ผึ้ง ขี้ผึ้ง แล้วเราก็เอามาใส่น้ำนะครับ ปิดบ่น้ำ นี่ครับ นี่ก็จะอยู่อย่างนี้นะครับ ก็จะเอามาใส่น้ำเย็นเลยนะครับ จากน้ำร้อนมาลงน้ำเย็น นี่ครับ อันนี้จะมาถอนขนกันพี่น้อง นี่ครับ แช่ให้มันเย็นเรียบร้อยแล้วนะครับ น้องเขาก็มาลอกขนเลยพี่น้อง ง่ายๆนะครับ สูตรผู้จัดการท็อปนะครับ นั่นนี่พี่น้อง โอ้ย แคะ ถอดออกว่าแม่นไอ้อิหยังก่อน
มันถอดเสื้อผ้า
ว่าแม่นถอดเสื้อผ้าครับ อันนี้ยังถอดง่ายก็ได้พี่น้อง แต่ว่าผู้จัดการมันถอดง่ายเสื้อผ้า
ใส่ทัพพีแม่อยู่ใส่ว่า
นี่ครับ ทัพพีแม่ไหม
โอ้ ลอกออกจังซั่นเลย
ครับ ลอกออกเลยครับ ง่ายๆเลยนะพี่น้องเนาะ โอ้ เห็นหอดนุ่มหนูครับนั่น นุ่มหนูก็มี
เป็นหมันแล้ว นมดำ
ดำๆ เป็นหมันบ่
แม่น
โอ้ ถ้านุ่มดำนี่เป็นหมันแม่นบ่หนู
แม่น
นี่เนี่ย ลักษณะนุ่มนะครับ นุ่มออกดำๆนี่เป็นหมันครับ ตัวนี้จัดการเลย
โอ้ มันก็เป็นแผ่น
เฉือดเลย นี่ครับ ลอกออกเป็นแผ่นเลยพี่น้อง ง่ายมาก ง่ายมากครับ วิธีถอนขนหนูครับ บ่ต้องไปเฮ็ดคือเก่าพี่น้อง บ่ต้องไปนั่งผิงไฟจนฮ้อนจนเอาหรอก นี่ครับ
นี่ออกมาเป็นแผ่นนี่
เป็นแผ่นเรียบร้อยครับ นี่ครับ ขาวเปิ้นเวินพี่น้อง บ่เหลือจักเส้นขน ครับ นี่ง่ายบ่พี่น้อง ง่ายบ่ ให้เครดิตผู้จัดการเพิ่นนะครับเด้อ ผู้จัดการท็อปครับ นี่ อ่ะจังมาย่างกันกินย่างหรือยังก่อน
ย่างกับอ่อม
ย่างก็ออมเนาะพี่น้องเนาะอ่ะแค่นี้นะพี่น้อง เบิ่งวิธีแล้วก็เอาไปเฮ็ดกันใส่นะครับ ล้านซับล้านวิว ก็จะเป็นอ่อมนะครับอ่อมหนูพี่น้องอ่อมหนู หนูหน้านะครับเพิ่นเลี้ยงอยู่หน้าครับผมหนูหน้า
เลี้ยงอยู่นะกับหนูนะ
เอกชัยฟาร์มโอ้ยบุรีรัมย์
ท็อปบุรีรัมย์
ท็อปบุรีรัมย์ เรียนไปนะครับ ครับถามหาเอาพี่น้องถามหาเอาครับท็อป บุรีรัมย์ ฟาร์มหนูนะครับเนาะนี่ครับ นี่ออมพี่น้องออม ขัวเครื่องหอมๆเลยนี่แต่ได้ว่าดีพี่น้องคุณสูตรเพิ่นครับ เบิ่งดีนะครับอย่าเบิ่งทอง วงเดียวนะครับ เบิดบ้าน นี่ครับนี่เป็นย่างนะครับย่างหนูนะครับเขาสิห่อใบตองก่อนนะพี่น้องบอกวิธีย่างพร้อมนะครับ อันนี้เพื่อยังเพื่อให้กินข้าวมันออกเหรอ
ให้มันสุก
ให้สุก ให้สุกให้ข้าวออกนะครับ พี่น้องแล้วเขาจึงมา เอาใบตองออก อย่างอีกรอบหนึ่งไม่ได้บอกวิธีปรุงนะพี่น้องเนอะแต่ว่าใส่ดีสูตรเพิ่นใส่ดีนะครับ ดีงัวเขานี่แหละครับ ถ้าหนูสุกนะครับเราก็เอาใบตองมากิน เอ้ย เอาหนูทิ้งใช่ไหมพ่อ เอาใบตองถิ่มเอ้ยบ่แม่นก็เอาใบตองมากินครับเอาหนูถิ่มบ่แม่นครับ กินหนูพี่น้องกินหนู มาครับเดี๋ยวสุกสีเบิ่งอีกทีนึงครับ สุกแล้วพี่น้องขมตายบ่เรื่องครับหนูได้อพี่น้องนี่หนู นี่ครับใส่ผักอีกอย่างนี่ ยอดบักพริกนะครับใส่ยอดบักพริกสูตรเพิ่นนะครับเนาะ นี่ครับ นี่ครับหนูหน้าฟาร์มเอกชัยฟาร์มนะครับ ท็อปบุรีรัมย์ฟาร์มหนูนะครับเนาะ ทักทายมาได้ด้วยพี่น้องเนาะทักทายมาได้ตามเบอร์เลยนะครับเนาะ ทักเข้ามาผู้ใดอยาก น่าทานมากนะครับนี่ครับ ขมตายบ่เรื่องกันนี่พี่น้องนี่ ใจดีพร้อมเด้อไม่ธรรมดานะครับ เฮ้ย แก้มบ่พี่น้องแก้มบ่นะ <laughs> มาครับ ท็อป stop กันท็อป เดี๋ยวนะพ่อ เดี๋ยวมันติดลิขสิทธิ์อีก เอาเลยครับพ่อเอาเลยครับเอาจะคำนะครับพ่อนี่ครับหนูย่างแล้วนะพี่น้องหนูย่างแล้วนะครับ
ดีพ่อแม่
นี่ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองไปครับนี่ครับ
เนื้อป้องไป
นี่ครับขนาดยำน้อยๆก็ยังหูซึกแสบเลยนะครับนี่ โอเคครับโอเคครับ